กรณีความขัดแย้งระหว่างอำนาจรัฐส่วนกลางกับชายแดนใต้นั้น จากการศึกษามักจะกล่าวว่าเริ่มเดิมทีนั้นเป็นผลจากระบบมณฑลเทศาภิบาลอันเป็นผลมาจากการปฏิรูประบบราชการในสมัยรัชกาลที่ห้าซึ่งมีลักษณะคือดึงอำนาจเข้าสู่ส่วนกลางแล้วลดอำนาจเจ้าเมืองท้องถิ่นเดิมลงทำให้หลายภูมิภาคมีปัญหากับรัฐส่วนกลางจนกลายเป็นกบฏทางใต้เจ้าเมืองปัตตานีเต็งกูอับดุลกาเดหรือพระยาวิชิตภักดีเองครั้งหนึ่งก็เคยขัดแย้งกับรัฐส่วนกลางจนถูกขนานนามเหตุการณ์ครั้งนั้นว่ากบฏแขกเจ็ดหัวเมือง ซึ่งที่สุดแล้วพระยาวิชิตภักดีก็ถูกถอดยศและถูกเนรเทศไปอยู่พิษณุโลกจนที่สุดต้องหนีไปกลันตัน เมื่อพยายามจะตอบโต้อำนาจรัฐในขณะนั้นก็ถูกทางการสยบได้การตอบโต้อย่างเด็ดขาดของฝ่ายอำนาจรัฐทำให้เหตุการณ์ครั้งนั้นดูสงบลงได้แต่ก็ไม่ถือว่าปิดเกมในทันทีเพราะต่อมาก็มีความขัดแย้งกันประปราย จนกระทั่งต่อมาหลังปี สองสี่เจ็ดห้า เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วแต่ระบบราชการยังไม่ได้รับการปฏิบัติด้วยกลับยิ่งรวมศูนย์อำนาจขึ้น หัวเมืองต่างๆอยู่ใต้การบังคับบัญชาของกระทรวงมหาดไทยโดยตรงข้าราชการคนไทยจากส่วนกลางได้ถูกส่งไปปกครองแทนเจ้าเมืองมาลายูที่ถึงแก่อนิจกรรมและเกษียณพร้อมกับยกเลิกวิธีการเลือกสรรเจ้าเมืองจากผู้นำท้องถิ่นทำให้ปัญหาของรัฐกับชาวมุสลิมในชายแดนใต้ไม่จบลงสักทีและได้เป็นปัญหาเรื้อรังมาจนมาถึงยุคสมัยของหะยีสุหลงโต๊ะอิหม่ามที่มีชื่อเสียงในสี่จังหวัดชายแดนใต้เขาเป็นผู้นำและปัญญาชนของชาวไทยเชื้อสายมุสลิมทั้งเป็นประธานกรรมการอิสลามจังหวัดปัตตานีในฐานะผู้นำที่ต่อสู้กับอำนาจรัฐที่กดดันอย่างเอาจริงเอาจังคนหนึ่งนั่นคือจุดเล็กๆที่เป็นหนึ่งในหลายชนวนแห่งการขืนแข็งอย่างรุนแรงที่ได้เกิดขึ้น หะยีสุหลงเกิดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด ที่หมู่บ้านกำปงอาเนาะรูมณฑลปัตตานีเป็นบุตรเพียงคนเดียวนะครับของหะยีอับดุลกาเดบินมุฮัมมัดที่เกิดจากนางซาริฟะซึ่งเป็นหนึ่งในสามภรรยาของบินมุฮัมมัดหะยีสุหลงเริ่มต้นศึกษาในชั้นต้นที่ปอเนาะบานาซึ่งเป็นปอเนาะของโต๊ะครูแวมูซอจากนั้นไม่นานนะครับบิดาได้ส่งไปเรียนต่อศาสนาที่นครเมกะประเทศซาอุดิอาระเบียจนแตกฉานทั้งในเรื่องของศาสนาปรัชญาและภาษาทางมุสลิมหลังจากเรียนเสร็จแล้วก็ผันตัวเป็นครูสอนนะครับจนมีชื่อเสียงโด่งดังที่นั่นหะยีสุหลงได้สมรสกับภริยาคนแรกโดยที่ไม่มีบุตรด้วยกันต่อมาภรรยาได้เสียชีวิตลงหะยีสุหลงจึงสมรสใหม่กับนางคอดิยะบุตรีของหะยีอิบราฮิม ซึ่งภรรยาคนที่สองนี้นะครับทั้งคู่ก็มีบุตรชายด้วยกันชื่อมามูดแต่ต่อมาบุตรชายก็เสียชีวิตลงเมื่ออายุได้เพียงขวบเศษๆเท่านั้น ทั้งคู่จึงตัดสินใจเดินทางกลับมายังประเทศไทยเพื่อให้ภรรยาลืมความเศร้าโศกไปชั่วขณะหนึ่งกะว่าจากนั้นอีกสองปีนะครับจึงจะกลับไปนครเมกะแต่ความตั้งใจของหะยีสุหลงจำต้องเปลี่ยนไปเมื่อเดินทางมาถึงปัตตานี หะยีสุหลงนะครับได้เดินทางกลับมาปัตตานีเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ก่อนจะพบว่าชาวมุสลิมที่นั่นยังมีสภาพความเป็นอยู่ที่แร้นแค้นนับถือไสยศาสตร์ภูตผีอยู่เป็นจำนวนมากซึ่งขัดกับหลักทางศาสนาอิสลามอย่างรุนแรงที่ให้นับถือแต่พระอัลเลาะห์แม้ว่าในขณะนั้นปัตตานีจะมีนักการศาสนาและโรงเรียนปอเนาะอยู่บ้างแต่ในความรู้สึกของหะยีสุหลงนะครับกลับเห็นว่าไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมมุสลิมให้ดีขึ้นได้ หะยีสุหลงจึงตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตการเป็นโต๊ะครูที่ปัตตานีแผ่นดินเกิดเพื่อสอนหลักศาสนาอิสลามที่ถูกต้องลบล้างความเชื่อผิดๆที่ขัดกับหลักศาสนาอิสลามโดยเริ่มต้นด้วยการเดินทางไปบรรยายในที่ต่างๆทั่วมณฑลปัตตานีจนมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับนับถือของประชาชนเป็นจำนวนมากแม้ว่ายังไม่ได้เปิดโรงเรียนสอนเหมือนกับโต๊ะครูรายอื่นๆนะครับ แต่ต่อมาก็เกิดความขัดแย้งกับโต๊ะครูหัวเก่าจนถูกรายงานแก่พระยาอุดมพงศ์สมุหเทศาภิบาลมณฑลปัตตานีในขณะนั้นให้เรียกตัวไปสอบสวนนะครับแต่เมื่อได้รับการชี้แจงแล้วก็ไม่สามารถเอาผิดกับหะยีสุหลงได้ ด้วยการนี้นะครับจึงเกิดแรงบันดาลใจให้หะยีสุหลงนะครับวางรากฐานในที่นี่ก่อตั้งโรงเรียนสอนศาสนาแทนลักษณะของแบบปอเนาะคือทำให้โรงเรียนเป็นสมบัติส่วนรวมขึ้นมาเป็นแห่งแรกด้วยเงินเริ่มต้นที่รวบรวมหามาได้การสร้างโรงเรียนมีอุปสรรคมากมายต่อมาเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า จนต่อมาถึงสมัยรัฐบาลที่มีพระยาพหลพลพยุหเสนาเป็นนายกรัฐมนตรีหะยีสุหลงนะครับก็ได้เดินทางเข้าสู่พระนครเพื่อขอความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลก็ได้เงินช่วยเหลือจากภาครัฐมาอีกจนที่สุดโรงเรียนก็สำเร็จขึ้นมา ฝ่ายหะยีสุหลงจึงได้เริ่มต้นชีวิตของการเป็นโต๊ะครูอย่างจริงจังตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โรงเรียนสอนศาสนาอิสลามของหะยีสุหลงได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายและมีประชาชนมาสมัครเรียนเป็นจำนวนมากนอกจากจะเป็นสถานที่เรียนแล้วยังเป็นสถานที่สำหรับละหมาดหรือการปฏิบัติศาสนกิจของชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงเป็นจำนวนมากอีกด้วย ด้วยความที่มีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับของผู้คนในชายแดนภาคใต้นะครับเป็นผลทำให้บรรดาผู้นำศาสนาในพื้นที่เลือกให้หะยีสุหลงได้ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีในตอนปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ในช่วงที่จอมพลป.นะครับเป็นนายกนั้นได้สร้างแนวคิดรัฐนิยมที่ได้มีผลกระทบและขัดต่อหลักปฏิบัติของชาวมุสลิมอย่างมากด้วยกันรวมถึงเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สองก็มีผลกระทบต่อชายแดนใต้มากเช่นกันจนต่อมาปลายสงครามโลกจอมพลป.ก็ลงจากอำนาจจากนั้นต่อมาขอข้ามมาที่ตอนปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับหะยีสุหลงนั้นได้เสนอข้อเรียกร้องเจ็ดข้อที่หวังจะให้ความเป็นธรรมและสอดคล้องกับวิถีชีวิตของชาวมุสลิมในพื้นที่ต่อรัฐบาลไทยสมัยที่มีพลเรือตรีถวัลย์ ธำรงนาวาสวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งเจ็ดประการมีดังนี้สำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดปัตตานีหนึ่งเมษายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ การประชุมในวันนี้พร้อมกันลงมติขอให้รัฐบาลไทยพิจารณาให้เป็นไปตามข้อร้องขอดังต่อไปนี้กล่าวคือ หนึ่ง ขอให้มีการปกครองในสี่จังหวัดปัตตานี สตูล ยะลา และนราธิวาสโดยมีผู้ดำรงตำแหน่งอย่างสูงให้มีอำนาจในการศาสนาอิสลามและมีอำนาจแต่งตั้งข้าราชการในสี่จังหวัดโดยสมบูรณ์และให้ออกโดยเหตุประการต่างๆผู้ที่จะดำรงตำแหน่งสูงนี้ต้องเป็นมุสลิมในสี่จังหวัดนี้และเป็นผู้ที่ได้รับเลือกจากปวงมุสลิมภาคนี้โดยจะให้มีกำหนดเวลาดำรงตำแหน่งตามทางราชการก็ได้ สอง ข้าราชการแต่ละแผนกในสี่จังหวัดนี้ให้มีมาลายู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประกอบอยู่ด้วย สาม การใช้หนังสือในราชการให้ใช้ภาษามาลายูและใช้ควบกับภาษาไทยด้วยเช่นแบบฟอร์มหรือใบเสร็จต่างๆจะต้องให้มีภาษามาลายูใช้ด้วย สี่ การศึกษาโรงเรียนชั้นประถมให้มีการศึกษาภาษามาลายูตลอดประถมบริบูรณ์ ห้า ขอให้มีศาลรับพิจารณาตามกฎหมายอิสลามแยกออกจากศาลจังหวัดที่มีแล้วมีโต๊ะกาลีตามสมควรและมีเสรีในการพิพากษาชี้ขาดความโดยจะฟังเสียงผู้ใดไม่ได้นอกจากผิดหลักกฎหมาย หก ผลประโยชน์รายได้ต่างๆจะต้องใช้จ่ายในภาคสี่จังหวัดนี้โดยไม่แบ่งจ่ายให้แก่ที่อื่นเลย เจ็ด ให้คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนี้มีเอกสิทธิ์ออกระเบียบเกี่ยวกับการปฏิบัติการศาสนาอิสลามโดยเห็นชอบของผู้มีอำนาจสูงสุดตามข้อหนึ่ง หะยีมงเก็บอุไรผู้บันทึกรองประธานกรรมการอิสลามแต่ข้อเสนอนี้ถูกรัฐบาลปฏิเสธตลอดมาจนที่สุดรัฐบาลของพลเรือตรีถวัลย์ก็เผชิญกับมรสุมทางการเมืองอย่างหนักหน่วงตลอดมาและนักการเมืองของกลุ่มปรีดีพนมยงค์ก็ถูกเล่นงานจากฝ่ายตรงข้ามจนกระทั่งเกิดการรัฐประหารขึ้นเมื่อวันที่แปดพฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ระบอบเผด็จการเข้าครอบงำสังคมไทยอีกครั้งโดยมีจอมพลป.พิบูลสงครามสานต่อแนวคิดชาตินิยมและรัฐนิยมแต่ครั้งนี้รัฐตำรวจเกิดขึ้นภายใต้การนำของพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์และการกวาดล้างกลุ่มปรีดีพนมยงค์เองก็เปิดฉากขึ้นอย่างเอาเป็นเอาตายฝ่ายหะยีสุหลงเองย่อมจะมีชะตากรรมที่ไม่ต่างกัน เมื่อเปลี่ยนขั้วอำนาจมาเป็นจอมพลป.อีกครั้งข้อเรียกร้องทั้งเจ็ดของหะยีสุหลงก็ถูกเพ่งเล็งมองว่าเป็นกบฏกระด้างกระเดื่องต่อความมั่นคงของอาณาจักรทำให้เขาพร้อมด้วยผู้นำคนอื่นๆอันได้แก่หะยีแวะอุเซงหะยีแวะมามินและหะยีแวะสะแมะถูกจับกุมเพราะเนื้อหาของเจ็ดข้อนั้นถูกตีความว่าจุดมุ่งหมายสูงสุดก็คือการฟื้นฟูดินแดนทั้งสี่จังหวัดให้เป็นรัฐอิสระ เข้าข่ายเป็นการเตรียมการแบ่งแยกดินแดนอันเป็นการทำลายอธิปไตยและบูรณภาพแห่งราชอาณาจักรจนในที่สุดถูกจำคุกในข้อหาปลุกระดมและก่อการกบฏเพื่อแบ่งแยกดินแดนหะยีสุหลงถูกส่งฟ้องต่อศาลที่ปัตตานีต่อมาคดีถูกโอนไปพิจารณาที่ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชภายหลังจากที่ศาลได้พิจารณาคดีอย่างยาวนานในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พอศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ศาลฎีกาพิพากษาลงโทษเขาโดยให้จำคุก สี่ ปี แปด เดือนฐานกล่าวร้ายรัฐบาลในเอกสารที่แจกจ่ายยังประชาชนในท้องถิ่นส่วนโทษฐานแบ่งแยกดินแดนศาลพิจารณาให้ยกฟ้องส่วนผู้นำคนอื่นๆได้รับโทษจำคุกคนละสามปี จนราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เขาได้พ้นโทษปล่อยตัวก่อนกำหนดและหะยีสุหลงก็เดินทางกลับจังหวัดปัตตานีแต่กล่าวกันว่าเมื่อพ้นโทษออกมาหะยีสุหลงก็ยังถูกเพ่งเล็งจากทางอำนาจรัฐทุกฝีก้าว จนกระทั่งในเช้าตรู่ของวันศุกร์ที่ สิบสาม สิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หลังจากเสร็จจากการละหมาดในตอนเช้าแล้ว หะยีสุหลงพร้อมกับนายอามัดโต๊ะมีนาบุตรชายคนโตวัย สิบห้า ปีซึ่งทำหน้าที่เป็นล่ามภาษาไทยเนื่องจากหะยีสุหลงไม่สามารถพูดภาษาไทยได้ได้เดินทางออกจากบ้านพักส่วนตัวที่จังหวัดปัตตานีไปยังกองบัญชาการตำรวจสันติบาลที่จังหวัดสงขลาพร้อมด้วยพรรคพวกอีกสองคนก่อนที่ทั้งสี่คนนี้จะหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย นำมาซึ่งความครหาว่าทั้งหมดถูกฆาตกรรมทางการเมืองซึ่งเรื่องราวการหายตัวไปของหะยีสุหลงเป็นข่าวอย่างครึกโครมโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไปจนถึงมาเลเซียและสิงคโปร์ ทางครอบครัวภรรยาและนายเด่นโต๊ะมีนาบุตรชายของหะยีสุหลงอีกคนหนึ่งได้พยายามตามหาพวกเขาไปทั่วทั้งยังเดินทางเข้าสู่พระนครเพื่อติดตามเรื่องราวมีการขอความช่วยเหลือจากท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงครามภรรยาของจอมพลป.พิบูลสงครามข้อมูลตรงนี้มีสองส่วนก็คือทางหนึ่งระบุว่าครอบครัวได้ประกาศจะจ่ายเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทให้แก่ผู้ที่แจ้งที่อยู่หรือหาตัวหะยีสุหลงพบแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นผลครอบครัวของหะยีสุหลงจึงต้องตัดใจยุติการค้นหาขณะที่อีกทางหนึ่งระบุว่าภายหลังพวกเขาได้รับทราบจากปากคำของท่านผู้หญิงละเอียดบอกเพียงว่าเป็นการฆาตกรรมทางการเมืองโดยบุคคลของภาครัฐเองจนกระทั่งต่อมามีการรัฐประหารในปีพ.ศ.
สองพันห้าร้อย ยุติอำนาจของจอมพลป.และเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเอ็ด จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้มีการรื้อฟื้นคดีนี้ขึ้นมาอีกครั้งโดยมีพลตำรวจตรีฉัตรหนุนภักดีเป็นประธาน ในที่สุดนายตำรวจผู้ที่ลงมือในการฆาตกรรมครั้งนี้ก็รับสารภาพว่าได้สังหารบุคคลทั้งสี่ในบังกะโลริมทะเลสาบสงขลาจากคำสั่งโดยตรงทางโทรศัพท์ของรัฐบาลในขณะนั้นผ่านทางผู้บังคับการตำรวจจังหวัดสงขลาด้วยการใช้เชือกรัดคอและควานท้องศพทั้งหมดแล้วอำพรางด้วยการนำศพไปผูกไว้กับแท่งซีเมนต์ในทะเลสาบสงขลาใกล้กับเกาะหนูเกาะแมวซึ่งเมื่อทุกอย่างกระจ่างจึงได้มีการส่งนักประดาน้ำลงไปงมหาศพแต่ด้วยระยะเวลาที่ผ่านไปหลายปีจากที่เกิดเหตุนะครับทำให้ไม่พบศพหรือเศษซากใดๆอีกแล้ว เอาละครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของหะยีสุหลง โต๊ะมีนา โต๊ะอิหม่ามที่มีชื่อเสียงในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เขาถูกอุ้มหายไปการที่นำเรื่องนี้มาเล่าก็ไม่ได้จะยุยงส่งเสริมให้เกิดความแตกแยกขึ้นมานะครับเพียงแต่นำมาใช้เป็นบทเรียนในทางวิชาการประวัติศาสตร์ก็เท่านั้นเพื่อให้เรารู้เท่าทันและไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยจนนำมาซึ่งความรุนแรงหรือสูญเสียอันใดอีกก็หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์อยู่บ้างหากมีข้อผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ